สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เฮลั่นบรรจุโรคมะเร็ง เข้านโยบาย 30 รักษาทุกที่ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยผู้บริหารจากกรมการแพทย์ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมเทคโนโลยีการรักษาผู้ป่วย และมอบนโยบายมะเร็งรักษาทุกที่ ที่มีความพร้อมแก่ทีมแพทย์เจ้าหน้าที่และผู้ป่วย นายอนุทินกล่าวว่าโรคมะเร็งเป็นโรคที่มีความรุนแรง เมื่อตรวจพบแล้วจำเป็นต้องรักษาอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันนี้แม้จะมีการระบาดของโควิด -19 แต่รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณไว้ดูแลผู้ป่วยโรคอื่นเช่นกัน และโรคมะเร็งเป็นโรคที่ต้องให้ความสำคัญ มีการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์เข้ามาช่วย ภายใต้การสนับสนุนจากกระทรวงสาธารณสุข รวมไปถึงได้นำแพทย์ทางเลือก มาช่วยบรรเทาอาการอาทิ การใช้กัญชาในการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง ขณะเดียวกันได้เพิ่มขีดความสามารถในการรักษาอาทิ โรงพยาบาลรามาธิบดี ที่เริ่มให้คีโมถึงบ้านผู้ป่วย ส่งผลให้สุขภาพจิตของผู้ป่วยดีขึ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวอีกว่า ตนได้มีโอกาสหารือกับอธิบดีกรมการแพทย์ ทราบว่าประเทศไทยต้องการเครื่องฉายรังสีอีก 6-7 เครื่อง เพื่อขยายศักยภาพการให้บริการประชาชน ล่าสุดทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเห็นชอบแล้ว จะมีการจัดหาและนำมาติดตั้งตามโรงพยาบาลทั่วประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน นโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ เป็นแนวทางการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ซึ่งโรคมะเร็งได้รับเลือกเป็นลำดับต้นๆ ให้เข้าร่วมในโครงการนี้ เพราะมีความรุนแรงและต้องรีบรักษา ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 โรงพยาบาลของรัฐที่มีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง สามารถให้บริการได้ทันที เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน จากนี้ทางกระทรวงจะต้องยกระดับคุณภาพของทุกโรงพยาบาล ให้มีขีดความสามารถในการรักษาเท่าๆกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าว โดยกรมการแพทย์ได้พัฒนา 4 โปรแกรมขึ้นมารองรับนโยบายมะเร็งรักษาทุกที่ที่มีความพร้อมได้แก่ 1. โปรแกรมฐานข้อมูลทะเบียนมะเร็ง Thai Cancer Base หรือ TCB ที่ต่อยอดเป็น TCB Plus เพื่อให้ลงทะเบียนและรับส่งต่อผู้ป่วย 2. The One Program เพื่อใช้บริหารจัดการคิวในการตรวจทางรังสีวินิจฉัย และการรักษาด้วยรังสีรักษาและเคมีบำบัด โดยผู้ป่วยมะเร็งสามารถเลือกประเภทการตรวจหรือรักษาเช่น การทำ MRI แมมโมแกรม CT สแกน เป็นต้น ซึ่งแต่ละบริการจะระบุจำนวนโรงพยาบาลที่มีความพร้อมให้บริการ เมื่อเลือกโรงพยาบาลที่ต้องการแล้ว สามารถเลือกวันและเวลาที่ผู้ป่วยสะดวกได้ ซึ่งจะมีตารางให้เห็นว่ารอบบริการไหน ที่มีคิวเต็มแล้วหรือยังว่างอยู่ เปรียบเสมือนการชมภาพยนตร์ที่สามารถเลือกภาพยนตร์ที่ชอบ เลือกโรงหนัง เลือกรอบเวลาและที่นั่งตามสะดวก 3 โปรแกรม DMS Bed Monitoring เพื่อใช้บริการจัดหาเตียง และ 4 แอปพลิเคชัน DMS Telemedicine ที่ใช้นัดคิวเพื่อรับการปรึกษาทางไกล หรือ Teleconsult กับแพทย์ได้ ขอนัดรับยา ติดตามการรับยาทางไปรษณีย์เป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ